สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่า เหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มานำเสนอเหรียญที่น่าสะสม วันนี้พี่จอยขอนำเสนอเหรียญห้าบาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันเป็นเหรียญห้าบาทที่ ติดอันดับ ที่ห้าหายากนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวยงามมากนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะคะ ฉลอง อ่า ฉลองพระองค์ครุย บริเวณขอบเหรียญวงในก็มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในขอบเหรียญด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็จะ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ห้าหายากเหมือนกันนะคะ น่าสะสมมากๆ ปัจจุบันนักสะสมมีการซื้อขายสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือว่าเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่ ซื้อขายกันอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะคะ ไม่แน่นะคะ วันข้างหน้าอาจจะมีราคามากกว่านี้สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะคะ สำหรับเหรียญที่ ยังไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย หรือว่าร้อยกว่าบาท อยู่ที่นักสะสม หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการพูดคุยกันนะคะในการซื้อขาย พี่จอยก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าพบเจอที่ตลาด เงินทอนเก็บได้เก็บเลยนะคะ ลองสังเกตดูสักนิดถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า เก็บได้เก็บเลยนะคะ น่าสะสมมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสะสมนะคะ จำนวนการผลิตนะคะ จำนวน อ่า เอาวันประกาศใช้ก่อนนะคะ วันที่ประกาศใช้วันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะคะ ก็ไม่มากนะคะ เพื่อนๆจะจำนวนการผลิตของ เหรียญนี้นะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญ ถือว่าไม่เยอะนะคะ หายากเป็นอันดับที่ห้าเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมนะคะ ก็ให้ลองสังเกตนะคะ ตามที่พี่จอยบอก นะคะ ก็เก็บสะสมไว้ ก็จะภายภาคหน้าเราอาจจะไปต่อยอด ทำกำไรได้อีกนะคะ พี่จอยเคยพูดเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อที่เราจะทำกำไร อ่า ในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ ไปต่อยอดทำกำไรได้นะคะ ไม่แน่นะคะ อนาคตอาจจะมีราคาเป็นพัน ก็เป็นได้นะคะ สำหรับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ห้าหายากผลิตน้อยนะคะ เป็นเหรียญกระสาบที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน เหรียญกระสาบตัวติดผลิตน้อยอันดับที่ห้า สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เก็บได้เก็บเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หลายคนถามพี่จอยว่าพี่จอยรับซื้อไหม ตอนนี้พี่จอยก็บอกเสมอมาว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ ตอนนี้ พี่จอยก็เพียงแต่ว่ามาบอกเล่าให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ได้เก็บสะสมไว้เหรียญไหนที่น่าสะสม และก็มีราคาเหรียญไหนที่ อ่า อาจจะเป็นเหรียญที่อาจจะ พระเศียรตรง นะคะ หรือว่า เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายาก พี่จอยก็จะมาบอกเพื่อนๆได้รับรู้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสะสม พี่จอยเก็บ นะคะ ไม่จำเป็นที่เราจะเก็บ เหรียญที่อันดับหนึ่ง สอง สาม ที่หายากนะคะ เราก็หาไม่ได้หนึ่ง สอง สาม ก็เราก็หาสะสม ห้า หก เจ็ด ถึงอันดับที่สิบได้นะคะ เหรียญที่ติดอันดับทุกเหรียญมีราคาเกินหน้าเหรียญทุกเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม พี่จอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ